ก็คือมันมีกระแส drama น่ะเนาะที่ว่าเอาชฎาเนี่ยไปสวมหัวสุนัขอย่างเงี้ยค่ะหลายคนมองว่ามันไม่เหมาะสมทางด้านคุณบูมค่ะมองว่ายังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ บูมไม่ได้เอาสวมนะคะ คือบูมชัดเจนอยู่แล้วในใต้คอมเมนต์ค่ะ ว่าเป็นการเป็นภาพตัดต่อค่ะ
อ
คือืเป็นภาพตัดต่อที่ว่า
ม
เอ่อ คืออย่างที่บอกอะค่ะ ว่าการที่บูมทำมาอย่างเงี้ย คือด้วยความที่เราอะค่ะ เป็นแฟนคลับของลิซ่า
ค่ะ
บูมชื่นชอบในตัวลิซ่ามากอะค่ะ และทีเนี้ยด้วยความที่ เอ่อ เราอะดูแลเด็กๆอะค่ะ ดูแลน้องหมาของบูมทุกตัวค่ะ บูมดูแลแบบลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้แบ่งว่าเขาจะเป็นหมาหรือคน เพราะหนูก็เรียกหมาตัวเองทุกวันนี้ก็เป็นคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมุติแบบว่าถ้าเราได้แบบว่า เอ่อ ได้แต่งตัวตามไอดอลของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคงแบบว่า เฮ้ย น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หนูเรียกแล้วนะคะ หมายถึงว่าหนูแบบว่า เฮ้ย แบบถ้าจะเอาของจริงมาใส่ให้อ่ะ หนูว่ามันไม่เหมาะสม หนูก็เลยเลือกที่จะตัดต่อเอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าของตัวตัวบูมเองอะค่ะ
ค่ะ
บูมใส่ของจริง
อืมก็สรุปก็คือเป็นภาพตัดต่อแต่ชฎาอะไรอย่างงี้ไม่ได้สวมให้น้องหมาจริงๆใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ได้เลย ไม่ได้สวมให้เลยค่ะ
อืม เมื่อกี้เห็นบอกว่าก่อนที่จะทำแบบเนี้ยค่ะมีการไตร่ตรองไว้แล้วใช่ไหม
คือบูมคิด คือจริงๆแล้วอะค่ะ คือใช้คำว่าบูมอยากจะให้มองที่เจตนามากกว่า ว่าเจตนาที่บูมสื่อออกไปคืออะไร
ค่ะ
เจตนาคือ คือต้องบอกก่อนว่าเพจบูมอะค่ะ เป็นเพจน้องหมา
ค่ะ
แล้วเพจบูมเนี้ยค่ะ ก็คือว่าไม่ คือไม่อยากจะให้มีความเครียด ใช่ไหมคะ คือเราอยากจะให้คนที่เข้ามาดูเพจเราหรือติดตามเพจเราเนี่ย มีรอยยิ้มอะค่ะ คือตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองของเรามันเครียดไปทุกอย่างเลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นข่าวนู่นข่าวนี่มันคือเครียดไปหมดเลยไงค่ะ บูมเลยอยากจะให้แบบว่าคนที่เข้ามาดูเพจบูมเนี่ยอยากจะให้ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ้มตามด้วยแล้วค่ะ แล้วก็ในกรณีที่บูมทำแต่งตัวตามลิซ่าเนี่ย บูมคิดว่าการที่บูมแบบว่า เอ่อ ใช้คำว่า cover เขาละกัน ก็เป็นการสนับสนุนไอดอลของเราอีกทางนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะเราชอบชอบเขามากๆ แล้วก็ชอบผลงานเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อยากจะแบบ support อะไรอะไร support ได้บูมก็จะ support เหมือนยอดวิวอย่างเงี้ยค่ะ บูมก็โอ้โหเช้ากับวันเย็นเช้ากับวันเย็นก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบเออฟังแล้วก็สนับสนุนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะตกใจไหมคะพอมันมี drama แบบนี้เกิดขึ้น
ตกใจนะบางคนก็พูดแรงมาก
อื้อฮือ
<laughs> บางคนก็พูดแรงแบบแรงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็มีคนแบบเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าเอออยากจะมองให้มันเป็นแบบว่าเฮ้ยให้มันให้มันสนุกดีกว่าไหมให้มันดูแบบว่าน่ารักดีกว่าไหมแต่จริงๆแล้วอะค่ะบูมอะคือก่อนที่บูมจะเอามาใส่ให้หมาตัวเองเนี่ยเออบูมเนี่ยเห็นหลายเพจมันไม่ใช่แค่บูมนะที่ทำมันมีหลายหลายคนที่ทำแต่มันไม่มีดราม่าไงแต่กลับกลายเป็นบูมพอบูมทำปุ๊บเนี่ยอ่ะมาแล้วบูมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
บูมอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็คือคนจ้องจะ drama เราอย่างงี้ใช่ไหม
คือคนจ้องค่ะคนจ้องจะดราม่าเรามันก็ใช้คำว่าบูมว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนในวงการบันเทิงในวงการอินฟลูเอนเซอร์ที่จะต้องรับมือกับดราม่าให้ได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบูมก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่ากำลังใจเราก็มีนะคะไม่ไม่ใช่ว่าเราจะแบบว่ามองแต่ไอ้คนที่มาดราม่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบูมก็จะแบบเออจะพูดแบบตรงๆอ่ะบูมเป็นคนแบบตรงๆบูมก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยบูมเป็นเพจหมาบูมเอาภาพตัดต่อมาใส่ให้หมาบูมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ถ้าบูมเอาภาพตัดต่อไปใส่ให้ควายอ่ะอันนั้นเรื่องแปลกอะไรอย่างเงี้ยบูมก็จะเป็น
อืม อืม
feel แบบตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบูมแบบอยากจะให้คนที่ดราม่าบูมแบบเข้าใจเจตนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ อืม เมื่อกี้เห็นบอกว่าคอมเมนต์แรงมาก มีคอมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกว่ามันแรงจนแบบเรารับไม่ได้มั่งไหมคะ มีไหม
เอ่อให้บูมไปเป็นเป็นสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแรงอยู่นะ
คือบอกว่าเหมือนแบบว่าเอาสัตว์มาทำแบบอย่างนี้ได้ยังไงคืออยากจะให้มึงอ่ะตายไปแล้วเกิดเกิดใหม่เป็นสัตว์กันอะไรเงี้ยเออ
เราโกรธไหมเจอคอมเมนต์นี้
บูมก็เหมือนไม่ไม่ไม่อยากจะคือบูมก็ปล่อยไปปล่อยผ่านค่ะแต่ในใจก็อยากจะอีอย่างเงี้ยในใจนะคะในใจแต่บูมก็ไม่ไม่ไม่อยากจะพิมพ์แบบกลับไปแต่ในใจคือไอ้มึงโง่ซึ่งบูมก็ไม่ได้พิมพ์ออกไปอะไรเงี้ยค่ะบูมก็บูมก็แค่คิดว่าบูมจัดการกับความรู้สึกตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าสมมติเราตอบโต้ไปอ่ะบูมก็คิดว่าไม่ได้อะไรกลับมาค่ะ
อืม ค่ะ แล้วจากดราม่าเรื่องนี้เรา เราได้บทเรียนอะไรบ้างไหมคะคุณบูม
คือบูมทำให้บูมอ่าคิดมากขึ้นค่ะใช้คำว่าก็ต้องขอบคุณดราม่าเหมือนกันที่อ่าว่าอ่าครั้งหน้าอะไรเงี้ยค่ะว่าบูมจะต้องแบบว่าการจะทำคอนเทนต์อะไรออกมาอย่างเงี้ยค่ะบูมก็จะต้องแบบว่าคิดได้คิดหลังให้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเอ่อดราม่าคนที่โดนดราม่าก่อนบูมอ่ะคือลิซ่าคือลิซ่าโดนดราม่าหนักกว่าบูมอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่เราอ่ะรู้สึกว่าเขาลิซ่าเนี่ยตัวเขาเนี่ยได้เอาวัฒนธรรมของไทยเราอะค่ะไปเผยแพร่ให้กับทั่วโลกได้เห็นอย่างเงี้ยค่ะและอีกอย่างแฟนคลับบูมอะค่ะไม่ได้มีในไทยอย่างเดียวนะคะแฟนคลับบูมต่างประเทศเยอะมาก
อืมใช่ ค่ะ อืม
คือแฟนคลับบูมอะค่ะจากที่บูมดูหลังบ้านนะคะหมายถึงว่าหลังบ้านในเพจบูมเนี่ยบูมจะดูได้หมดเลยว่าแฟนคลับบูมเนี่ยมาจากประเทศอะไรบ้างบูมก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมุติแบบเฮ้ยบูม
ค่ะ
cover ลิซ่าเนี่ยมันก็เป็นการสนับสนุนเขาแล้วก็อยากจะแบบว่าอยากจะ present ให้ทุกคนรู้ว่าฉันนะเป็นคนไทยเหมือนลิซ่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือภูมิใจค่ะภูมิใจในตัวลิซ่ามากแล้วก็เหมือนเขาเป็นไอดอลเราพอพอพอไอดอลเราทำผลงานออกมาดีมากๆเลยค่ะบูมก็อยากจะ support แล้วก็สนับสนุนค่ะ
อืม แล้วอย่างงี้นี่มีแบบมี plan จะแบบฟ้องพวกเกรียนคีย์บอร์ดอะไรแบบนี้ไหมคะ
คือจริงๆบูมฟ้องบูมบูมเคยฟ้องหลายกรณีแล้วสรุปสุดท้ายก็มือไม้อ่อนทุกคนพอมือไม้อ่อนมาขอโทษมายกมือไหว้เหมือนแบบว่าบูมฟ้องไปอะค่ะแล้วก็ไอตัวคนโดนฟ้องค่ะก็แบบไม่เท่าไหร่แต่แบบแม่เขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
บูมอะเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เลยที่แบบว่าลูกทำตัวแบบ
ม
เฮ้ยไม่น่ารักแต่สุดท้ายไปจบที่แม่แม่ก็ต้องมาขอโทษแทนลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
บูมก็เลยรู้สึกว่าแบบแม่ไม่ได้ทำอะไรคือที่บูมใจอ่อนที่บูมแบบเออถอนฟ้องให้อะค่ะเพราะว่าเออเป็นลูกค่ะเป็นลูกเขาที่แบบพิมพ์ด่าสักไปด่าเขาบอกว่าเขาแบบเออไม่ได้ตั้งใจนะแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ด่าแค่บูมเขาด่าหลายคนแต่สุดท้ายแล้วก็คือคนที่เดือดร้อนจริงๆคือเป็นตัวแม่ของเขาแม่เขาเป็นคนร้องไห้มาขอโทษบูมเองบูมก็เลยถอนฟ้องให้บูมก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติในกรณีเนี้ยถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสอะไรแล้วก็ไม่ได้คุกคามเราเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะบูมก็อ่ะปล่อยผ่านไปดีกว่าเพราะเพราะเคสที่บูมฟ้องไปอะค่ะเขาตามด่าบูมทุกอ่า
อืม อืม
ไอ จี เพจ
อืม
Facebook ส่วนตัวลามมาถึง
ค่ะ
inbox อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื้อฮือ แล้วพอเราเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยค่ะ
ใช่
เรา เราท้อไหม แบบนอยบ้างไหม
ค่ะ
อะไรเงี้ย แบบไม่อยากทำอะไรแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
เคยมีช่วงนอยค่ะเคยมีช่วงนอยตอนแรกๆเลยใช้คำว่าบูมก็เป็นเออบูมก็แบบว่าอยู่อยู่ตรงนี้มาสักพักนึงแล้วเนาะเพราะว่าตอนแรกอะบูมโดนหนักกว่านี้ตั้งแต่สมัยบูมอะค่ะเอ่อสร้างเพจใหม่ๆตั้งแต่บูมมีหมูทะใหม่ๆตอนนั้นน่ะหนักมากค่ะหนักจนที่บูมไม่อยากจะทำเพจเลยคือมึงหากินกับหมามึงแบบโอ้โหเสียชาติเกิดชิงหมาเกิด
อื้อฮื อ
คือแบบโอ้โหตอนนั้นหนักกว่านี้ค่ะใช่
ค่อนแข้ง ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ
แต่คือด้วยความที่บูมผ่านตรงนั้นมาได้ก็คือใช้คำว่ากำลังใจคนรอบข้างค่ะก็คือเหมือนเป็นเพื่อนเราจริงๆที่แบบว่าเฮ้ยมึงไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรอย่างเงี้ยคือการที่เราแบบการที่เราได้ไปช่วยชีวิตน้องหมาตัวหนึ่งขึ้นมาชีวิตหมาก็ดีขึ้นชีวิตคนก็ดีขึ้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่จะแบบเฮ้ยอยากจะทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อใช้คำว่าคอนเทนต์ปัจจุบันของบูมอะค่ะก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบเหมือนคนรักหมาคนหนึ่งที่อยากจะแต่งตัวหมาให้กับคนที่รักหมาทั่วๆไปทำกันแค่นั้นเองค่ะ
ฝากถึงคนที่ชอบด่าเราหน่อยค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าเอ่อก่อนที่จะพิมพ์อะไรมาค่ะว่าเอ่อทุกคำพูดเนี่ยมันคือคนพูดอะค่ะมันอาจจะไม่ได้คิดแต่คนฟังอะค่ะมันอาจจะคิดคือด้วยความที่บูมแบบเป็นคนจิตแข็งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่าไม่ไม่รู้สึกอะไรมากแต่ถ้าสมมติไปเจอกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาไม่ได้มีภูมิคุ้มกันเอ่อขนาดบูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เขาแบบว่าอาจจะแบบเลยเถิดถึงกลายเป็นโรคซึมเศร้าเลยเถิดถึงการแบบว่าไปถึงในกรณีถึงฆ่าตัวตายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้บอกว่าก่อนที่จะแบบว่าโพสอะไรพิมพ์อะไรด่าอะไรเนี่ยอยากให้คิดถึงใจเขาใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในกรณีบูมอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าโพสแรงขนาดเนี้ยคุณต้องรับผิดชอบในคำพูดของคุณนะถ้าสมมติบูมมีเวลาบูมมีบูมมีเงินจ้างทนายที่จะฟ้องได้นะพี่เข้าใจไหมคะถ้าบูมฟ้องไปอ่ะคุณก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณต้องที่คุณด่ามานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคำพูดมีราคา
ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ ฝากถึงน้องลิซ่านิดหนึ่งค่ะ
อยากจะบอกว่า สุดๆจริงๆค่ะแบบเจ๋งมากๆค่ะก็เอ่อเป็นใช้คำว่าแบบว่า เป็น ที่ประจักษ์ให้โลกรู้ค่ะว่าคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะก็แบบว่าโอ้โหเป็นตัวแทนของหมู่บ้านเลยที่แบบว่าได้เผยทั้งวัฒนธรรมไทยแล้วก็ได้ทั้งแบบว่าลิซ่าเอ่อบูมอะด้วยความที่เป็นแฟนคลับเขาเนี่ยเขาพูดภาษาไทยบ่อยมาก
ค่ะ
เขาไม่ว่าจะเป็นในรายการของเอ่อต่างประเทศเลยหรือว่าอะไรเนี่ยเขาพูดภาษาไทยบ่อยมากแล้วเขาก็เขารู้สึกว่าเขาแบบว่าภูมิใจที่เขาเกิดมาเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากจะสนับสนุนแบบนี้ตลอดไปค่ะ